จริงๆจริงๆพรบสมรสเท่าเทียมเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องผ่านเพราะว่าจริงๆแล้ว ถ้าเราพูดกันอย่างผิวเผินก่อนเลยนะแบบเราไม่จำเป็นต้องลงรายละเอียดลึกซึ้งอะไรมากเนี่ยจริงๆแล้วถามว่าคนคนหนึ่งเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะแต่งงานกันได้ไหมโดยที่ เราไม่จำเป็นต้องเป็นเพศหญิงกับเพศชายแต่งกันหรือสมรสกันเท่านั้นเนี่ยจริงไหมถ้าสมมุติว่าผมรักกับคนที่ เป็นดูโดยรัฐมองว่าคนนี้เป็นเพศเดียวกันเนี่ยทำไมเราไม่มีสิทธิ์ที่จะแต่งงานกันหรือถ้าเราเป็นเพศไหนก็ตามทำไมเราถึงไม่มีสิทธิ์ที่จะแต่งงานกัน
ค่ะที่คิดว่าพรบสมรสเท่าเทียมเนี่ยต้องผ่านเพราะว่าไม่ว่าเพศไหนก็ควรที่จะมีสิทธิ์ที่จะแต่งงานหรือจดทะเบียนสมรสกันได้ค่ะ เพราะว่า ทุกคนเนี่ยก็ควรที่จะมีสิทธิเท่าเทียมกันไม่ใช่แค่ชายและหญิง แล้วพรบสมรสเท่าเทียมเนี่ยก็ไม่ใช่แค่เพศหลากหลาย ที่สามารถจดทะเบียนสมรสได้ชายหญิงก็ยังสามารถจดทะเบียนสมรสกันได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็การจดทะเบียนสมรสสมรสเท่าเทียมเนี่ยมันก็ทำให้คู่ชีวิตเนี่ยสามารถมีสิทธิ์ต่างๆ ในของกันและกันได้ เช่นเวลาที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้าโรงพยาบาลเนี่ยคู่สมรสเนี่ยสามารถที่จะเซ็นให้ผ่าตัดได้ หรือว่าอะไรหลาย ๆ อย่างอะค่ะคือทุกคนก็มีสิทธิ์เท่าเทียมกัน ไม่ว่าเพศไหนก็ควรที่จะสามารถจดทะเบียนกันได้ เพื่อแบบสิทธิ์ขั้นพื้นฐานในชีวิตของชีวิตคู่อะค่ะ
คิดว่ามันจะผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยมันขึ้นส่วนหนึ่งมันขึ้นอยู่กับพวกเราด้วยถ้าเรา มีช่วยมาออกมาช่วยกันกดดันเนาะออกมาช่วยกันเรียกร้องสมรสเท่าเทียมเพราะว่า Amnesty เชื่ออยู่เสมอว่าความทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรักกันเนาะแล้วเราก็สนับสนุนสมรสเท่าเทียมเราสนับสนุนว่าทุกคนควรที่จะได้รับสิทธิที่มันเท่ากัน ดังนั้นเนี่ยการรณรงค์เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆ ดังนั้นวันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ ประจักษ์ชัดแล้วว่ารัฐบาลจะต้องเติมเต็มให้กับพวกเราตามพันธกรณีเนาะด้านสิทธิมนุษยชนด้วยเนาะเพราะว่าการเติมเต็มกฎหมายสมรสเท่าเทียมเนี่ยมันเป็นเหมือนกับการที่คุณได้แบบให้สิทธิในการคุ้มครองพวกเรา เราไม่ได้ต้องการไปมากกว่านี้ค่ะ เราแค่แบบว่าเราต้องการเท่ากับคนอื่น เราไม่ได้ต้องการแบบแค่นี้ แต่เราต้องการเท่ากับคนอื่นจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่มันคือความประจักษ์ชัดวันนี้เนี่ยมวลชนออกมาเป็นจำนวนที่เยอะมากๆ เพื่อที่จะเรียกร้องสมรสเท่าเทียม เพื่อที่จะเรียกร้องให้คนเท่ากัน เรียกร้องการไม่ถูกเลือกปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นแบบแรงงาน sex worker ก็ดี หรือคนทั่วไปที่แบบว่าทำงานในภาคกลางคืนที่ไปทำงานบริการอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ควรที่จะได้รับการคุ้มครองเช่นกันในฐานะมนุษย์คนหนึ่งเนาะเราเป็นมนุษย์เหมือนกัน ดังนั้น เราก็ยังอยากจะสนับสนุนให้เกิดสมรสเท่าเทียม ให้เกิดความเท่าเทียมทางเพศ แล้วก็การไม่เลือกปฏิบัติด้วยเหตุแห่งเพศ
โอเคครับก็ สำหรับผมคิดว่าที่พรบไม่ผ่านเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นประเทศบ้านเราด้วย ที่ว่าเขายังยึดติดกับ วัฒนธรรมเดิมๆอยู่ก็คือต้องแยกหญิงกับชายก็คือแบบว่า ไม่มีการแบ่งแยกว่าต้องเป็นเพศที่สามสามารถไปแต่งงานกับผู้ชายกับผู้ชายได้ ก็คือสำหรับผมความคิด ผมเป็นผู้ชายนะ ผมว่ามันรู้สึกว่าแบบ มันไม่แฟร์เลยอะผมรู้สึกว่ามันอยากให้มันแบบว่า มันเท่าเทียมกันอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆแล้วความคิดผมนี่มันเป็นอะไรที่แบบว่า อยากให้มันผ่านจริงๆอ่ะแต่ถ้ามันไม่ผ่านก็มันเป็นที่รัฐบาลนะครับ รัฐบาลเขายัง ไม่เข้าใจว่าความเท่าเทียมทางเพศนั้นมันสำคัญมากแค่ไหนครับ